ชันรุ่นเลยฮะ
ไข่ปลาค่ะรุ่นแรก
แม่ แสนหนึ่งก็ไม่ปล่อย
ใช่
สองแสน
ไม่ปล่อย
ทุกร้านครับจะมีงานวัดสร้าง
ก็มี
อะไรที่มีคนมาเช่าหามากที่สุดเลย
ก็มีข้างกระโหนกไข่ปลาแล้วก็ล้อแม็กพระปีลึกๆทั้งนั้นเลยจ้ะ
อ๋อยัง จะปล่อยไหมฮะไข่ปลากระหนกข้างอ่ะ
ปล่อยค่ะเขาสู้ราคาก็ปล่อย ปล่อย
เท่าไหร่ฮะ
หมื่นกว่าบาทสมเด็จยอดแก้วก็มีนะคะยอดแก้วเท่าไหร่
ฮะ ผม
สองหมื่นกว่าค่ะ
นี่ฮะกระหนกข้าง
อันนี้ข้างอันนี้ไข่ปลาเลย
อันนี้เราปิดไข่ปลากับกระหนกข้างจากคอป้าเขาเลยนะฮะเลยมาแกะดูข้างในนะครับว่าเหรียญเป็นยังไงนะฮะอย่างกระหนกข้างเนี่ยห่วงด้านหลังต้องมีเฉียงดูขอบต้องตัดครึ่งนะครับความหนาต้องพอดีหน้าวัดเราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับแกะมาดูก่อนนะครับอันนี้ถือว่าจมูกสวยเลยนะ เอาแล้วตอนนี้เริ่มดูกล้องเริ่มไม่ดีแล้วนะครับดีนะแกะมาดูก่อน
ก็บอกเลยว่ามัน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 ไม่ขาด เราอย่าพูดว่าแท้หรือไม่แท้มันไม่ขาด
เออ ไข่ปลาสามสิบห้ากระหนกข้างสามสิบห้านะครับซึ่งมาจากในคอของพี่เขาเขาก็บอกว่าได้มาจากพ่อของเขาอีกทีหนึ่งที่เช่ามาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งได้มานานแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาเช่ามาจากที่ไหนแกะออกมาดูปุ๊บโอ้โหมันยังมันยังไม่ไม่ใช่นะฮะมันยังไม่ถูกนะฮะผมก็เลยโชคดีนะครับเกือบโดนไปตั้งหลายหมื่นดังนั้นนะครับจะอะไรก็แล้วแต่นะครับดูให้ชัดเจนซะก่อนก่อนที่จะเช่าหาบูชานะครับอย่าประมาทนะครับเพราะว่าถ้าโดนเนี่ยคุณจะโดนหนักมากๆเลยนะครับคุณต้องมีความรู้ต้องศึกษาและดูให้เป็นครับขอบคุณครับ